สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Joker Brothers Tattoo Supply Channel นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมา รีวิวเครื่องสัก EZ P2S นะครับ จะเป็น ระบบภายในเครื่องสักนะครับ พอดีมี เพื่อนๆพี่ๆแนะนำมาว่าอยากดูข้างในมันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี ตัวกระบอกนะครับ เป็นตัวกระบอก แล้วก็ ชิ้นส่วนตรงนี้ก็จะอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ ดูชิ้นส่วน ข้อเหวี่ยงนะครับ เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ชัดๆเลยนะครับ ลื่นนะครับ ข้อเหวี่ยงลื่นแล้วก็คุณภาพดีนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนตัวมอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์แบบนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็น แผงวงจรนะครับ เป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ ระบบกระบอกก็จะเป็น มีลูกปืนสองข้างนะครับ ลูกปืน คลิกสองข้างนะครับ แล้วก็ยางโอลิงใส่ตรงนี้นะครับ ชิ้นส่วนต่อไปก็จะเป็นชิ้นส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ ชิ้นส่วนตรงนี้ แล้วก็ จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่นี่ ด้านในนี่เปิดออกได้นะครับ แต่ว่าข้างในนี่มันแกะออกมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขา ใส่เหมือนคล้ายๆ กาวร้อนนะครับ ปิดไว้นะครับ ก็คือแกะไม่ได้นะครับ ด้านในนะครับ ถ้า เพื่อนๆพี่ๆอยากลองเปิดดูนะครับ ก็ เปิดได้นะครับ แต่ว่าต้องระวังนะครับ ระวังเครื่องอาจจะเป็นรอยได้นะครับ ถ้าอยากเปิดออกมาเหมือน อยากดูข้างในอยาก ใส่ น้ำมันหรืออยากใส่จระบีอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเครื่องไม่ลื่นนะครับ แต่จริงๆไม่ได้จำเป็นนะครับ ไม่ได้จำเป็นนอกจากว่า <coughs> จะมีน้ำหรือสีเข้าไปข้างในเราทำความสะอาดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเค ไม่ได้จำเป็นที่เราจะต้องไปใส่น้ำมันหรือใส่จระบีมานะครับ นี่นะครับ เพราะว่า บางที น้ำมันหรือจาระบีที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ทนความร้อนนะครับ ใส่เข้าไปเนี่ยไม่ได้เป็นผลดีกับ ข้อเหวี่ยงนะครับ อาจจะทำให้ ถ้ามันใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ทนความร้อนนะครับ มันจะละลายเข้าไปข้างในนะครับ แล้วมันอาจจะเข้าไปในมอเตอร์ แล้วอาจจะทำให้ข้อเหวี่ยงเนี่ยเสียได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใส่ยางโอลิงนะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นเบ้านิดนึงนะครับ ด้านหลังตรงที่ต่อแบตเนี่ยไม่เว้านะครับ เราใส่ด้านที่เว้านะครับ เข้าไปนะครับ โอ้โทษทีนะครับโทษทีขออภัยนะครับ ด้านที่เว้านี่อยู่ด้านบนนะครับ ด้านที่ขอบเว้านี่นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้จะ แน่นพอดีนะครับ เวลาเปิดนะครับ ถ้าเวลาเปิดนะครับ เราต้อง ใช้อะไรรองนะครับ รอง แล้วก็รัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องหา ที่รองนะครับ อาจจะเป็นยางเป็นอะไรหนาๆนะครับ แต่พยายามอย่ารัดแน่นเกินไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันบางนะครับ อาจจะเสียทรงได้นะครับ เวลาเราถอดออกแล้วก็เวลาเอาเข้าเนี่ย ก็ต้องหมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่น กระบอกก็หมุนเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ นี่ เปิดเครื่องนะครับ ผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ ถอดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวกลบนะครับ บวกลบ ตรงนี้ก็จะเป็นบวกลบนะครับ นี่เข้าใจง่ายๆนะครับ เป็นบวกลบ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ถอดชิ้นส่วนนี้นะครับ ถอดกระบอก ยางเวลาถอดเราก็จับแบบนี้นะครับ นี่จับแบบนี้ ดันแบบนี้นะครับ ถอดออกง่ายๆนะครับ ถอดยางออกแล้วนะครับเราก็หมุน ตรงนี้นะครับเนี่ยหมุนออกมา ค่อยๆถอดนะครับค่อยๆถอด ตรงนี้นะครับ นี่ ถอดออกมา จริงๆแล้ว ตรงนี้ก็ถอดได้นะครับขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ2ชิ้นขันน็อตตรงนี้ออกแล้วก็เปิดตรงนี้ออกมานะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นน็อตยึดมอเตอร์นะครับนี่เป็นน็อตยึดมอเตอร์สองข้างให้มอเตอร์แน่นไม่เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ขอแนะนำนะครับเครื่องสัก EZ P2S นะครับตรงตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับนี่ดูใกล้ๆนะครับ สีสวยมากนะครับ ไม่มีแบตนะครับตัวนี้ สีพิเศษจะมี2สีนะครับจะมีสีเขียวนะครับ Christmas Green แล้วก็ Desert Gold นะครับสีทองนะครับนี่นะครับ นี่ สีพิเศษนี่จะแพงกว่าสีธรรมดา300 บาทนะครับ นี่นะครับดูใกล้ๆนะครับดูงานใกล้ๆนะครับ งานสวยนะครับ งานอลูมิเนียมอโนไดนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนต้องการให้ผมทำคลิป วิดีโอสินค้าตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับหรือ ถ้าหากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ที่ Joker Brothers Tattoo Supply นะครับ ทาง Facebook นะครับ ก่อนจากกันไปก็ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไปของเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับ